ศิลปินรับเชิญของเราชื่อมีท่านยกมือขอสักร้องได้ใช่ไหม
ได้อ่ะไปเธอ
หลายท่อนก็ได้แม่
ไปเดี๋ยวมีของที่ระลึกให้อ่ะ สักหนึ่งท่อน
เดี๋ยวมีของที่ระลึกให้เดี๋ยวใครมีโชว์พิเศษอ่ะขอเพลงของลีโอสักท่อนเดียวก็ได้
เดี๋ยวพี่แกคุยกับใคร
เดี๋ยวพี่เช็คไมค์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ขอดังๆขอดังๆ
ยังสนรักเขายังใจ ใจกับชีวิตฟ้า แค่มัวสายตากับพี่นี้แม้เดือนและดาวลงลอยบนฟ้าไกลเจ้าลงมาถวาย พระคุณ
ไม่เอา
เป็นผู้หายจนแม่ไทยเลยได้
เก่งมากเอก
เออ
พี่อยากฟังแม่เขาร้องอ่ะ
เนี่ยผมได้ยินคำว่าชาตินี้อยู่คำเดียวนะพี่ร้องเนี่ย
ครับ
และศิลปินอันนี้เป็นศิลปินน้องใหม่แต่นี่เป็นศิลปินต้นแบบ
อ่า
สักท่อนหนึ่งแม่ ไม่เอาท่อนแท่นนะเอาไปแบบเป็นท่อนๆจริงๆเป็นตอนไม่เอานะขอเป็นท่อน อะไรนะ แม่นี่ทำอะไรไม่ได้เลยแต่แม่ถือเงินเยอะมากนะ แม่เร็ว งั้นเอาพวงมาลัยมาแลกเลย เร็ว
เฮ้ยเธอ
คุณแม่เริ่มกลัวเลยละ
พี่ว่าเปลี่ยนพิกัดเถอะ
เออใช่
จากแม่ไปอยู่นู้นดูแล้วพวงมาลัยใหญ่สุด
เดี๋ยวใครโชว์พวงมาลัยน้องลีโอนิดนึงครับพวงมาลัยอยู่ไหน
โชว์มาลัยน้องลีโอหน่อยค่ะ
นี่เอามาขิงกันหน่อยนี
มีใหญ่กว่านี้ไหมคะมีให้ใหญ่กว่านี้ไหมคะ
่ มีแดงไหมมีแดงไหมมีเขียวแล้วมีแดงไหม เป็นธีมคริสต์มาสเลยนะวันนี้แดงเขียว เดี๋ยวให้กำลังใจสามารถให้ลีโอได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตนิดนึงคุณเก๋ตอนนี้ยังมีพอนะ
ค่ะ โอ้ยยังได้ตั้งเยอะไม่มีใครจะรับแล้วเหรอคะ กดแชร์เอง
กดแชร์เองนะ เมื่อกี้นี้ร้องเพลงแล้วใช่ไหมอันนี้ร้องได้เลยแต่เดี๋ยวมาเขียนชื่อนิดนึงนะเอาอะไรพี่ครับเอาเป็นอะไรดี อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอาเป็นอะไรดีวะกล้วยตากไหมอันนี้แล้วกันเนาะกรอบๆอร่อยอร่อย นี่มีวัยรุ่นฟันน้ำนมมาด้วย เป็นไงลูกมาทำอะไรที่นี่ลูก
แชร์ยังแชร์ยังวัยรุ่นนี่เขามารอดูพี่ลีโอ
มาประกาศหาผู้ปกครอง
ไม่เขามารอดูพี่ลีโอ
วัน ใช่ วันนี้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก ต้นน้ำวันนี้มาทำอะไรลูก มาดูพี่ลีโอทำไมชอบพี่ลีโอลูก เนาะทำไมชอบเขาร้องเพลงเพราะเนาะใช่ไหมครับแล้ววันนี้เอาอะไรมาโชว์ลูกหนูแชร์ได้ใช่ไหมครับนี่แชร์เรียบร้อยต่อคิวลูกต่อคิว มีวัยรุ่นฟันนมแล้วนะครับต่อไปเป็นวัยรุ่นฟันปลอมบ้าง
ไหน
เดี๋ยวใครโชว์ฟันปลอมตอนนี้นะครับจะแจกของรางวัลเลย ใครเอาฟันปลอมมาโชว์
โชว์ฟันปลอม
ให้เลือกเลย
เอาดิ เธอเขาโชว์แล้วแม่ถอดโชว์แล้ว
แม่ถอดโชว์หน่อย ไม่ได้ถอดนี้อย่าถอดนิดนึงขยับได้ไหมขยับได้ไหมแม่ขยับได้
ฟันปลอม
แม่อย่าถอดเดี๋ยวหมดบล็อก เอาอะไรแม่เอาอะไรแม่ เรียกง่ายๆเลยเนาะกติกาของเราเนี่ย